เออ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อค่ำครับผม
เออ
เอา
ไอ้ที่ ตามหาผมในครั้งนี้บ่แม่นว่าผมจะบอกเลขบอกเบอร์เด้อแต่ว่าผมก็บอกได้ตามความฝัน
เออ ครับ อืม เออครับผมอืม
อ่ะนำหาจนพ่อพี่น้อง
เออ
ปกติจะเห็นอยู่หน้า
แม่น
ไปดับหน้า
เออ
แต่ตอนนี้
อืมจักอยู่ไสบ่นี่อยู่ในป่า
ใน ดงมัน
ดงมัน
มาทำงานพี่น้องเพิ่นมาทำงานทางช่องกะ
เออ อืม
ถือโอกาสมานำตัวเลขแนวทาง
ครับผม
ฝากตอน FC
แม่นครับเพราะว่า
ในหลงมันอยู่ในป่ามันเพราะว่า
เออ
แต่ละวันแต่ละวันสิบ่ได้อยู่เฉยๆ
เออ
เออต้องทำงาน
เออ
อ่า
ต้อง
บ่ทำงานหนึ่งก็ต้องทำงานหนึ่ง
ครับ
ที่อยู่บ้าน
อืม
เป่าๆก็บ่ได้เพราะว่าหยัง
เอาบ่ได้ต้องหาเลี้ยงชีพ
มันสิบ่มีรายได้
<laughs>
รายได้ใส่ครอบครัว
โอ
เอออื้ม
เอา
ครับผม
เหมือนว่าผมจะเป็น
อืม
เออ
อาจารย์บอกเลขบอกหวย
เออ
อ่า
อีหยังดอก
ครับ
อ่าก็เพียงแต่
เออบ่
ผมก็ฝันว่าจังจันจังที่
ฝัน
เออ
ผมก็
ครับผม
เอาตามความฝัน
เอานี่ละฝันแม่น
มันแห่งแม่นเองเนาะพ่อเนาะ
ฝันแม่นนี่จังไดน้ำหาอยู่นี่
<laughs> เออ เออ
เนาะ
ครับผมอืม
ฝันนั้น ทุกวันนี่ก็
อืม
บ่มีหรอกมีฝันได้เมื่อคืนนี่ละ
อ่ะ โอ้
เอาแค่เมื่อคืนนี่
เออ
แล้วก็
เอางวดที่แล้วพ่อฝันจังไหนก่อคือได้คักแท้หรือคือว่าโค้งสุดท้ายมาย้ำให้อีกคุณน่ะ
เออเป็นได้ไหน
อืม
ที่
อืม
มันฝันว่าไงบุล่ะ
อืม
โอ้
ก็จะเป็นลืมๆ
มันลืมแล้วแต่ว่า
เออ
ได้เลข 28 บ่
บัดนี้นั้น
เออได้เลข28
พ่อกลับไปนอนยามมื้อแลง
ที่
หาโทรศัพท์โทรไปบอก
อืม
นำอีก
เออ
8228
โอ
เออ้
โทรศัพท์ผู้ใดก็บ่มีเงินมีตังค์กันเลย
เออ
เลยแล้วเลย
เออ
เอาก็เลยเอาแล้วแต่วาสนา
เออ เออเออ
โอ้
ว่ามาในวันนี้ก็
อืม
เอาแค่ ความฝัน
ครับผมอืม
ครับผม อืม
ฝันมื้อคืนนี่ก็คือ
โอ้โหตาฟัดมันขึ้นตัวนี้
มื้อคืนนี่คือ เป็นการเป็นงานในหมู่บ้านเป็นที่ละ
ฝันว่ามีการมีงานในบ้าน
ในบ้าน
ครับผม
นี่ คือ เป็นคือ สา
หืม
วเมียใหม่คือว่าละ
โอ้ย
โอ้งวดนั้นก็ย้อนสาวไม่หมายดิเออ
ฝันพ่อดีแท้ๆ
เออ
จังไดล่ะคือยังเมาเหล้ามานี่ละ
เออ
เออ
เมาเหล้ามาบัด มาล้มลงใส่อัน ตักผมไหม
อ่
เออ
คือเมาเหล้ามาแล้วล้มลง
า
เออ
ว่าซั่นว่า
เออ
อ่า
ผมก็เลยกอดส้มขึ้นนะ
อ่า
อืม
ก็บ่ได้ เฮ็ด หยังเขาดอก
เออ
ก็ว่าเขาเมาเหล้าเมาหยังก็เลย
เออ
กอดส้มขึ้นบัดนี้ส้มขึ้นแล้วก็ดีๆอยู่
อืม
อ่าอ่าอ่า
ดีๆอยู่บัดนี้ก็ ถือไปนั่นไปนี่
อืม
อยู่ในบริเวณบ้านนั่นละ
อ่า
เออ
ไหนคือแบบที่ว่าคือ เอาปิ้งไก่ไหมผม
โอ้
โอ้
ปิ้งไก่แต่ว่าบัดมาเบิ่งกัน
ครับ
หัวปิ้งไก่นั่นมันว่ามันหัวไก่เป็นหัวเป็ด
โอ้
อ้าว
หัวเป็ดสองตัวอยู่ในหีบเดียวกัน
โอ้
โอ้มีโตมีหัว
มีตัวมีหัวแต่ว่า ปิ้งสุกแล้ว
อ่า
แต่ว่าหัวเป็นหัวเป็ด
โอ้
อ้าวตัวเป็นไก่
กับตัวมันก็เป็นตัวเป็ดตัวไก่นี่แหละแต่ว่า
เออ
เขาปิ้งมา
อืม
ในหีบเดียวกันสองตัว
โอ้หีบเดียวสองตัว
สองตัว เป็นตัวว่า หัวเป็ดทั้งสองหัวเลย
โอ้เป็นหัวเป็ด
เป็นหัวเป็ดปากเปเรียบเรียบคือเป็ดนี่ละ
โอ้
เป็ดคือเป็ดเนาะพ่อเนาะ
เป็ดเป็ดคักๆละ
เออ
เนี่ยมันก็
แต่ที่แรกมันเป็นปิ้งไก่บ่
บ่มันเป็นปิ้งมานี่ล่ะแต่ว่า
เป็นปิ้งมา
เป็นปิ้งมานี่ล่ะแต่ว่าบัดอันผมมันมาเบิ่งแต่ว่า เป็นปิ้งเป็ด
มาเบิ่งเป็นปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ด
โอ้
แบบเหลืองอุ้ยหุ้ยคือปิ้งไก่เขาต้องกวางกูแล้ว
เออ
แต่ว่าหัวเป็นหัวเป็ด
โอ้กีเป็ดให้กินต้นนี่
ปิ้งเหลืองอุ้ยหุ้ย
เออ
แต่ว่าเขาในหีบเดียวกัน
โอ้
อยู่หีบเดียวกัน
อยู่หีบเดียวกัน
สองตัว
อืม
โอ้
แต่ว่าสังเกตเบิ่งมันบ่แม่นหัวไก่เป็นหัวเป็ด
โอ้
ผมเบิ่งคักว่าปากเปเรียบเสียบเลยล่ะ
ไก่ปากแหลมเนาะ
ไก่ปากแหลม
แต่เป็ดที่ปากเป
เป็นหัวเป็ดแท้เลย
เป็ดของแท้
ครับ
โอ้เอาไปยัง
โอ้เพิ่นนั่นทักทายกัน
เอาบาดนี้เป็นจังไดพ่อ
บัดนี้ บัดไปอีกตอนหนึงในบ่ทันตื่น
มันตัดไปอีกภาพหนึ่ง
บ่แม่นในวงการเดียวกันนั่นล่ะ
เออ
ก็นั่นก็สาว แม่หมายผัวตายนี่จากคือกันนั่นก็เลย ผมมัน
สาวใหม่ๆให้โชคตลอดเลย
ผมมันไปเฮ็ดอีหยังบุ
อืม
คือ
เออ
ตีตำปูตีตำปูตีอีหยังนี่ล่ะ
เออเออก้มลงมาเถอะ
ก้มลง
อืม
สาวแม่หมายมันผู้นั้นบัดจักเฮ็ดอีหยังบุอยู่ทางพุ่นละ
เออ
เออ
บัดกองตูดมาทางผม
โอ้
โอ้ยจะกองมาใกล้เลยเลยซองเรียกว่าฉันดอก
เออ
เออ
ไอ้แล้วแม่หมายเพื่อนก็เลยว่า
เออ
ซองกับซองรถ เจ้าของก็เจ้าตายนี้จากเราละยังว่าไปอีก
ว้า
เออเออเออ
อยู่นะ
โอ
เออ้
ก็บ่เลยก็เลยบ่เฮ็ดหยังเขาดอก
อืม
เออ
ก็มีแต่บอกซื่อ
มีแต่เว้านัวหัวมอนกันไปซื่อๆ
ๆโอ้ครับผมอืม
อืม
นี่ละมันก็
อืม
เป็นจังซี่ล่ะกัน
อืม
ว่าก็สิบอกเลขบอกเบอร์ก็สิว่างได้จะว่าก็สิ
อืม
คันมันสิให้
อืม
ผม
แปล
ตีเป็นหวยตีเป็น
อืม
เลขนี่ผมก็สิ
อ่ะ
ตีไปว่า
อืม
ครับ
88
โอ้
อืม
87
อืม
บัดนี้ก็ อันนี้ตีใส่ในหีบ
อ่ะ
เออ
ปิ้งไก่เด้นี่
เออ
ครับผม
แต่ว่าบัด ตอนหลังมาอีก
เออ
ก็เช้าแม่หมายผู้เก่าล่ะ
เออ
เอาเงินให้
อืม
เอาเงินให้แบ่ง500
เออ
แบ่ง500คือเงินเฮาแท้ๆเลย
โอ้
ครับผม
เอา ไปซื้อของนั่น
เออ
ลูกค้าดีเด่นขอเบอร์โทรนำเขาเจ้านำแน่เด้อว่าซั่นว่า
เอออืม
เออ
เอา ไปซื้อของจังได๋สิไปขอเบอร์โทรว่าซั่นขอว่าลูกค้าดีเด่นว่าซั่นว่า
เออลูกค้า
เออเออ
ดีเด่นอุดหนุนตลอด
ผู้อันผู้หญิงอันผู้นั้นว่าน่ะนะ
ครับผม
ตอนแม่หมายว่าน่ะนะ
เออ
ขอว่าจังไดล่ะวางที่ดอก
อืม
ว่าสิไปขอวางไดบ่เอ้า ก็ขอไปโลดแล้ว102 201อีหยังก็ว่าไปซั่นตัวว่าซั่นว่า
เออ
โอ้
บอก
เออ
102 201ก็ว่าไปตัวว่าติ อืม
ว่าไปไงก็เลยตัวขอเบอร์โทรว่าซั่นว่า
เออ
มันแนะนำบอกเฮาขอเว้าอยู่
เออ
อืม
อืม
อืม โอ้
นี่เอา ขึ้น ก่อน
อ่ะ
ขึ้นก่อนได้ตอนเดียว
เออ
อ่ะ
ไป คือไปหาปูหาป่านี่ล่ะ
เออ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ไปหาป่าไปคือไปงุ่มบักหอย
โอ้
อืม
อ่ะ
ไปงุ่มบักหอยนี่ล่ะหอยขมหอยนี่เฮานี่ล่ะ
พ่อยังก็จะเอาว่าถอไปแม่นว่าพ่อ
ไปงุ่มบักหอยก็ปรากฏว่าบักหอยได้หลายหลาย
อ่ะ
เอ๊ะ
หอยขม
ที่
อืม
อือ
จะหน่วยใหญ่ๆ
อือ
ว่ามือกวดเอากวดเอา
อือ
อืม
กำมันเอามาใส่โซนเสียกำมาใส่โซนเสีย
อืม
หอย
อืม
งุ่มไปงุ่มมา คือปรากฏว่าก็คือ สาวหมายคือว่านี่ล่ะ
เอาอีกแล้ว
งุ่มไป
เออ
เขาก็งุ่มทุกคนว่าเจ้า
เออ
โตไปงุ่มงุ่มงุ่มไปงุ่มไป
เออ
เออ
ไปกำขาเขา
เออ
งุ้มบักหอยไปกำขาเขา
เออ เออ
เออ
แล้วเขาก็บ่วางไหนหรอกว่าเขา
เออเออ
ก็ซื่อๆเฉยๆบ่กระตกกระตากบ่
เออ เออ
เออ
อิหยังซื่อๆเฉย
อืม
โอ้
เห็นว่า
ๆนะ ผมที่ผมจำได้
โอ้จำได้ยังสั้น
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เอาบัตรนี้ เลขที่พอข้ามมักในใจมีบ่
บ่พื้นมักนี่ผมก็
เออ เออ เอาเขียนบ่ออกตัวนี้เอาตัวนี้
บ่เขียนแถวนี้แหละ
โอ้
ผมมัก
สั้นนี่บ่ โอ้ ตัวมัก
นี่แหละ
อืม
เออมักตัวนี้
สองอัน
อืม
อืม
เอาตัวมักครับอยู่ที่ครับผม
ผมมัก
อืม
อืม
นี่ผมมัก
เออ
อ่า
แล้วที่ให้ผมไปเรียนไปทุ่มไป
เออ
อ่า
อีหยังเนี่ยผมบ่เอา
โอ้ครับผม
บ่เอา
ถึงแต่แค่
เออ
ย่าอยู่เฮียนเรียนนี่ก็พอแห้งแล้ว
เออ
อ่า
ซึ่งผมนี่สิมาเทิงกินเหล้ามาเทิงเรียนหวยนี่
เออ
เออตายเจ้
เออ
ลูกเมียหลานเหรียญ
อ่า
เออจะได้กินยังวะดิ
อึดอยากแท้แน่นอน
เออ
อื
บางที่มันก็โดนบางที่ก็บ่โดน
ม
เออเออ
อ่า
บางที่ก็ถือกบางที่ก็บ่ถือก
เออ
อ่า
นี่นะ
เออ
คันถือกก็ดีเป็นอย่างนึง
เออ
อ่า
อืม
สิมาเรียนเทิงผัวเทิงเมีย
อ่า
เออ
วาย
เออ
อ่าอ่า
ลูกเต้าหลานเหรียญ
เออ
บ่ได้กินอีหยังดอก
เออ
อืม
เออ
โอ
จะแค่กินเหล้านี่ก็พอแห้งแล้ว
้
เออ
<laughs> จิตใจก็เฉพาะที่ว่าปิ้งเป็ดนี่ที่พ่อ
นี่ละปิ้งเป็ดว่าปิ้งเป็ดนี่
อืม
ตีใส่
อืม ปิ้งเป็ด
อ่า
โอ้ปิ้งมันกับแปดเป็ดมันกับแปด
อ่า
โอ้ที่ไปที่มา88กับ 87เนี่ย
อ่า
โอ้อัน 102นี่คือไปขอหมายเลขทั่วของเขา
อ่า อ่า
อืม
เขาบอก
เออ
นะอ่า
สาวแม่หมายบอกไปขอ
โอ
เออ
เบอร์โทรนำเขา
อืม
้
ที่จำได้นะ
เออ
เอ้า
อืม
มัน82ได้บ่พอ
เออ
มันจังใดเป็ดสองหัวนี่
เออ
มันก็ตัวเก่าติ
เออ
เฮ็ดไงแล้วก็เฮ็ด
อืม
เออ
พิจารณาเอาเบิ่งกันแล้ว
เออ
เออ
อืม
โอ้แต่ว่าเป็ดสองตัวอยู่ในหีบเดียว
เออ
อยู่หีบเดียวกัน
อ่า
อืม
สองตัวสองหัว
สองหัวสองตัว
อืม
อ่า เอา
อืม
บ่เว้าหลายพี่น้องเอาแค่นี้แหละพ่อเพิ่น
เออ
นี่ล่ะ
ให้มาแค่นี้
เฮ็ดจังไดก็ว่า บ่ เว้าไปหลายเว้าไปหลายมันไล่
อ่ะ
เออ
ใหญ่
มัน
เออ
คือพี่อ้ายห่มผ้าหน้าเจ้าไป
สิหลายตัวติ
โอ้
ซะนะ
โอ้
เออ
โอ้แต่ว่าฝันเห็น
จักว่าฮ้อนอยู่หยังนี่งุ่งย่อมยางเงินนั่นติ
เออ
เออ
อืม
งวดนั้นก็ฝันว่าผู้ สาวแม่ห้างแม่หมายกอดเอว
เออ ก็คือนั่นแหละอัน 2882กะไรก็ฝันเห็นสาวไม่ห่างไม่หมายคนนี้ละเอ้อ
ก็ เออ โอ หมันตัวนี้พี่น้อง
เออ
ฝันน้ำได้หมันตลอด
เออ
โอ้เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับพ่อคำครับผ
อืม อืม
ม
แห่งว่า
อืม
ฝันนี่
อ่า
นี่นะผมก็เว้า
เออ